สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dynasty Warrior นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะตอนนี้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมภาษาไทยด้วยนะครับใครที่ชอบเกมในส่วนของตัวแบบสไตล์บาซาร่าอะไรแบบนี้เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศตัวเกมกันครับโอเคครับผมอันนี้ก็อยู่ในบรรยากาศตัวเกมจริงๆแล้วนะครับเกมนี้ก็จะมีมุมกล้องที่เราสามารถปรับได้แบบ 2.5D นะครับแล้วก็ 3D เนาะในที่นี้ผมชอบแบบ 3D นะครับแล้วก็ตัวเกมอย่างที่บอกเป็นภาษาไทยแล้วด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ ดูครับผม อลังการงานสร้างแท้ๆเลยนะครับนี่ เอาดิกราฟิกก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมบาซาร่าในพวก Play 1 Play 2 อะไรแบบนี้นะครับเกมแนวเป็นอีกเกมที่แบบน่าสนใจนะครับแล้วก็เปิดให้บริการในไทยแล้วด้วยนะครับหลังจากเปิด เล่นในต่างประเทศมานั่นเองนะผู้ชมครับนี่ skill ต่างๆมาดีพ่อหนุ่มมาเข้ากันมาเข้ากันมา แต่ลองมาดูท่านะครับเขาให้กดโจมตีแล้วกดท่าแบบนี้ นี่มี combo ต่างๆให้กดเยอะเลยนะ นี่ แล้วแต่ตัวด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้ ฟึบฟึบ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเอามาดีพ่อหนุ่มเราเล่นตัวละครนี้เล่าปีนะครับชื่อตัวละครอยู่ด้านซ้ายบนเนาะช่วงแรกเราจะได้เล่นตัวละครแบบเทพๆแบบนี้นะครับโจมตี2ครั้งแล้วก็ปล่อย skill แล้วก็ปล่อย skill นี่1 2 skill ครับ ปุ๊บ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 1 2แล้วก็ skill ครับปุ๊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 บ อะไรทำนองนี้เลยนะครับนี่ครับเจอในส่วนของตัวหัวหน้าเปิดฉากมาแบบนี้เลยนะครับหัวหน้าจู่โจมนะถ้ามีคนถามว่าพี่ภาษาไทยในเกมนี้ค่อนข้างโอเคไหมก็ให้ประมาณ 80-70% นะครับ 70-80 นั่นแหละ ถือว่าอ่านรู้เรื่องอยู่นะเขาทำได้ดีอยู่นะครับสำหรับค่ายนี้ที่ทำในเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับ นี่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 โอ้โหเรียบร้อยไปครับผม easy จัดๆเลยนะ เรียบร้อยไปแล้วนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเราน่าจะได้เล่นตัวละครใหม่เนาะหลังจากที่ทำการพูดคุยกันเล็กน้อย ต่อมาครับผมเราก็จะได้เล่นตัวละครตัวถัดมาแล้วนะครับเราก็ไปคุยกับเล่าปีก่อน เล่าปีนะครับ นี่ตัวละครที่เราเล่นก็ชื่อว่ากวนอูเนาะหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีมีหลายเกมนะ <laughs> ทั้งกวนอูเล่าปีเอยอะไรเอยนะครับเนี่ยมุมกล้องนะครับมี 3D กับ 2.5D ผมอธิบายไปแล้วเนาะแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยจะจัดแบบไหนนี่ครับ นี่มาดิแสงสีเขียวออร่าสีเขียวหมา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  <laughs> นี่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  เอาสิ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  เขาสอนท่าทางนิดหน่อยนะครับก็โจมตี2ทีที่ผมใช้แหละแล้วก็ skill นะส่วนใหญ่การกด combo นะครับหลายๆตัวจะกดเหมือนกันนะครับแค่ท่า skill แตกต่างกันเท่านั้นเอง นี่ เข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้โห ตามลูกศรนะครับในการเล่นเนาะคือช่วงแรกมันจะเป็นเส้น quest แบบนี้เนาะเราก็ต้องวิ่งตามลูกศรไปนะครับเพื่อจะบอกว่าเฮ้ยทางนี้เราไม่สามารถไปได้นะเราต้องไปทางอื่นนะให้มันมีเนื้อเรื่องนิดนึง นะครับแล้วก็มีพวกที่เป็นระดับหัวหน้าแบบคอยส่งเสียงกวนพระบาทาเราอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่เราต้องไม่ตบเขานะ นี่นี่โอ้โห นี่ท่านผู้ชมครับจัดไปแบบฮอนโคนะ <laughs> นี่ตีทีกระเด็นกระดอนไปเลย วิ่งตามลูกศรนะครับเดี๋ยววิ่งผิดเดี๋ยวเอาวิ่งผิดเดี๋ยวมันก็บอกเองเนาะ มาครับเราจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ นี่มา มามา มาดิเอาดิเอาหน่อยครับ skill ulti มาครับ นี่นี่ของกวนอู ulti มาอีกแล้ว นี่มาอีกแล้ว <laughs> คือมันใช้ได้บ่อยเกินไปหรือเปล่านะครับสำหรับ ulti ของกวนอูเนี่ยครับจัดการคู่ต่อสู้หมดเลยนะครับทีนี้ เดี๋ยวเราจะทำการขึ้นบันไดไปด้านบนกันเนาะ นี่ครับผมก็ฟังบทกวนอูแบบรอๆไปก่อนนะบทพูดนะ ขึ้นข้างบนกันครับลูกกระจอกก็ปล่อยเขาไปเนาะ แล้วขึ้นด้านบนกันเลย โอเค นี่ครับขึ้นมาด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวก็จะได้เล่นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดอาจจะได้ให้ลองเล่นอยู่ทั้งหมดประมาณ3ตัวละครเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ มาเวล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 1 2 skill ครับตูม skill ครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะ skill ครับ นี่ แค่ skill แบบนี้ก็โหดแล้วนะ วิ่งกันต่อเลยครับไปแบบจำเอาเลยแบบรวดเร็วนะแล้วก็ skill ultimate ของตัวนี้ดีมากๆเลยท่านผู้ชมครับ นี่ครับวิ่งเข้าไปกระซวกเลยนะ กระซวกกระซวก กระซวก skill ครับนี่นี่โอ้โห นี่ กระซวกกระซวกเดี๋ยวเราไปวิ่งไปหาหัวหน้าเขาดีกว่าท่านผู้ชมเราจะได้แบบใช้ skill นี่ครับเมื่อกี้ปากท่านดีนักใช่ไหมนี่หมุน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  มาครับผม3ชุดไปเลย <laughs> แหมจับไม่ทันนี่แหละจับไม่ได้แล้วจับไม่ได้หมุนไม่ได้ครับ หมุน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  ไงอ่ะเรียบร้อยไป ไงล่ะไงล่ะหนีกันไปดิหนีกันไปดิ หนีกันไปดิหนีกันไปดิ นี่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  วิ่งไปข้างหน้าครับผม มีหัวหน้ามาอีกแล้วครับผมนี่ครับอันนี้จะเป็นบอสสุดท้ายนะครับที่เราจะต้องไปต่อสู้กับ เขานะครับมาครับ นี่นี่ไอ้ นี่นี่ ฟึบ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 จับครับผม จับแล้วหมุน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 เรียบร้อยครับเราวิ่งไปหาบอสตัวใหญ่เลยดีกว่าเฮ้ยยังเหลืออีกตัวนึงเนาะยังเป็นบอสรองอีกตัวหนึ่ง ฟึบฟึบ นี่ครับ นี่นี่นี่จับครับผม นี่แน่หมุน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 โอ้โห สุดจัดไหมล่ะท่านผู้ชมครับ เราขึ้นมาด้านบนกันนะครับ เราได้โซนจริงแล้วนะครับเราสามารถกดข้ามเนื้อเรื่องได้เลยนะครับเพื่อทำการข้ามฉากเนื้อเรื่องเนาะเพื่อทำการต่อสู้กับบอสตัวนี้ครับ มาครับ หมุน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 แต่จริงๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีไอตัวนี้กระถางนี้อยู่นะครับให้ทำลายเนาะ ให้ทำลายไปก่อนมันมีอยู่ทั้งหมด4กระถางเนาะวิ่งทำลายไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปตีกับบอสนะ จัดการ บอสมันใช้ skill อ่ะท่านผู้ชม มันใช้ skill แล้วยังไง เหลืออีก2กระถางนี่ครับ แล้วก็วิ่งมาอย่างเดียวเลย นี่ครับผมแล้วก็ไปอีกกระถางหนึ่งนะ เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับ เราจะโจมตีบอสแล้วนะครับ ไม่โดนว่ะ นี่ skill ครับกระทุ้งไปหน่อยกระทุ้งไปหน่อย บอสบวกเลยครับผมบวกเลยเราเป็นแท้งอยู่แล้วใช่ไหม นี่ นี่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  ulti มาแล้วครับผมหมุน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 โดนจับได้แล้วเลือดลดโคตรเยอะเลยนะถ้าจับบอสได้อะ ฟึบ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  ฟึบมาครับ นี่อันนี้เป็นท่าประสานนะครับ นี่ ท่าประสาน3ตัวละครโจมตีพร้อมกันนะครับเราจะได้เห็นในช่วง prologue นะครับเดี๋ยวเราเล่นจริงๆก็จะได้เล่นตัวละครนะเล่นไปเรื่อยๆก็จะมี quest เนื้อเรื่องมีระบบการอัปเกรดต่างๆเหมือนเกม action ทั่วไปนะครับแต่ว่าเกมนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ธีมสามก๊กนั่นเองท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเกมนี้ก็ลองดูกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ